ครับ อันนี้บ่แม่นสงกรานต์นะครับ นี่รดน้ำมนต์วัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลานะครับ อันนี้อาบน้ำมนต์นะครับ พิธีอาบน้ำมนต์หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะอาบน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์หลวงปู่ก็ผสมเข้าไปในรถ ดับเพลิงดับภัยนะครับ ดับภัยนะครับ ไผรถเนี่ยคือดับภัยป้องกันภัยไปในตัวนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศอาบน้ำมนต์นะครับ อาบน้ำมนต์นะครับ ก็จะมีหลวงพี่นะครับ มาพรมน้ำมนต์ให้นะฮะ นี่นะฮะ นะครับ นี่ครับ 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 ขออนุโมทนาบุญ ใครได้เห็นก็ขอให้รวยรวยนะครับ รวยรวย ร่ำรวยไปด้วยกัน เอาบุญไปด้วยกันนะครับ เอาบุญไปด้วยกัน เอาบุญไปด้วยกัน ใส่หัวให้ผมนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ อาบน้ำมนต์นะครับ ตอนนี้อาบน้ำมนต์นะครับ พิธีอาบน้ำมนต์นะครับ พิธีอาบน้ำมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ